เซ็ตคู่ขายดีค่ะ เซ็ตคู่ขายดีค่ะ สีชมพูบานเย็นค่ะ สีเทาเข้มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะ มีจับคู่เฉดสีใหม่ล่าสุด มานำเสนอพี่ๆทุกท่านเลยค่ะนี่สีชมพูบานเย็นเห็นไหมก็แสดงถึงความแบบสดใสนะ สดใสร่าเริงเนาะนี่ค่ะ แล้วก็แฝงไปด้วยค่ะ สีเทาเข้ม นุ่มระมุมสุขุมนุ่มลึกค่ะ คุณลูกค้าค่ะสุขุมนุ่มลึกนี่ค่ะ เซตนี้เลยค่ะของคุณพี่เนาะคุณพี่จงใจนะคะ คุณพี่จงใจเนาะอยู่นะคะ อยู่ลำลูกกาเนาะจังหวัดปทุมธานีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อนะคะ ผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวา ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสวยๆ2ชิ้นนี้ค่ะ คุณลูกค้าบอกว่าน้องจะไปตัดเองนะคุณลูกค้าบอกว่าจะไปส่งตัดเองนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ราคาผืนละ990 บาท 990 บาทนะคะจัดส่งนะคะ2ผืนนะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะของขวัญของฝากพรีเมียมจุใจมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะงานผ้าไทยผ้าทออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะสีชมพูบานเย็นแล้วก็สีเทาจ้าเดี๋ยวเรามาดูด้านในเนาะว่าภาพนะคะขนาดเท่าไหร่ขนาด100คูณ180เซนติเมตรนะคะ100นะคะคูณ180เซนติเมตรสวยๆค่ะสีชมพูบานเย็นจ้า ถ้าชื่นชอบผืนนี้นะคะ capture หน้าจอได้เลยค่ะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ capture หน้าจอนะหรือว่าจดใส่กระดาษไว้ได้เลยจ้าพี่จ๋าจดใส่กระดาษได้เลยนะคะ จดเบอร์โทรศัพท์ด้วยเลย0890416008นะคะ0890416008จ้าหรือว่า add ไลน์นะคะ MALI 0416ได้เลยค่ะ capture หน้าจอมาได้เลยนะคะสีชมพูบานเย็นสวยๆค่ะสีชมพูบานเย็นสวยๆค่ะสำหรับคุณลูกค้านะที่ชอบแบบสีเข้มๆสีสันสดใสนะแนะนำเลยจ้า ต่อไปสีเทาเข้มค่ะ สีเทาเข้มสวยๆไฮโซมาก สีเทาเข้มค่ะคุณลูกค้าค่ะสีเทาเข้มค่ะ รับสีเทาเข้มโทรมาเลยจ้า capture หน้าจอมาเลยนะ capture หน้าจอมาเลยค่ะสีเทาเข้มค่ะ0890416008 หรือว่า add ไลน์ MALI 0416ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะราคาผืนละ990 บาทราคาผืนละ990 บาทค่ะคุณลูกค้าคะผ้าหนึ่งผืนสามารถนำไปตัดอะไรได้บ้างหนึ่งตัดผ้าถุง ตัดผ้าถุงเหมือนที่นุ่มตัดนี่เลยค่ะหรือว่าไปตัดกระโปรงนะคะตัดได้เลยนะคะเป็นผ้าถุงแบบป้ายผ้าถุง free size ผ้าถุงสำเร็จตัดได้เลยค่ะไม่ว่าคุณลูกค้านะคะจะเอวนะ40 40ก็ตัดได้40 42อะไรก็ตัดได้นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่อะไรยังไงก็ตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคู่นี้เลยค่ะรับชุดนี้ 1,980 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะคะ เหมือนคุณพี่เนาะคุณพี่จงใจนะคะ อยู่ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีเนาะสั่งซื้อนะคะสินค้านะคะ จากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะจัดซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อนะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยค่ะ จะไปตัดกระโปรง ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ หรือว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จก็ได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะ กดกระดิ่งพอกดกระดิ่งใช่ไหมคะ จะมีข้อความอัตโนมัติขึ้นมาเลย ให้กดคำว่าทั้งหมดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยผ้าทอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยก็โทรมาค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยจ้า ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ